ผมฝัน ฝันว่าผมกำลังทำงานนี่แหละตายายแกใส่ชุดขาวมามาหาผมก็เข้าใจว่า
จำวันที่
คน
เมษาเอ๊ะตอนนั้นมันเป็น
บ่ได้
เม
วันอะไร
ไม่ใช่
ษาบ่
ไม่น่าจะเมษาจำไม่ได้
ที่เราขึ้นอุปคุตพระขึ้นด้วยตอนนั้นช่วงนานั้นน่ะนาที่
นั่นแหละ
ช่วงที่พี่ไปเอา
เทศมหาชาติก็อะไรนะ
ไป
เออ ทีนี้
ช่วงที่
จำไม่ได้เอาบวงสรวงใหญ่ทั้งนั้นแหละ
จ้ะ
ที่อาจารย์ต่อมาเนาะเพราะนั้น ไอ้ ก่อนก่อนก่อนวันบวงสรวงเนาะก่อนวันบวงสรวงเนี่ย ผมฝัน ฝันว่าผมกำลังทำงานนี่แหละตายายแกใส่ชุดขาวมามาหาผมก็เข้าใจว่า คนที่มางานร่วมงานมางานเนี่ยเนาะมางานเนี่ย พอมาหาปุ๊บมาพูดกับผมเนาะว่าเออวะนะโน้มวะนะครับยายวะจัน ฝากไปบอกพระอาจารย์หน่อยพระครูย่าคู่เพิ่นว่าเพิ่นบอกภาษาอีสานจังซี่
จ้ะ
บอกย่าคู่แน่เพิ่นนะ บอกจังได๋ล่ะยายเพิ่นนะตาตาเป็นไอ้ยายเป็นคนบอก ยายว่า <coughs> ยายก็บอกว่า อันบอกย่าคู่แน่ถ้ามีงานหยังก็ให้บอกเพิ่นแน่เพิ่นนะ เอ้าเพิ่นก็ได้บอกกันติยายอยู่ไสวะน่ะยายนอนอยู่นี่แหละเพิ่นนะ อันไปเอิ้นมาได้ไปเอิ้นฉันมาได้อ่าเอิ้นตายายมามาอยู่นี่แม่เพิ่นนะ
อืม
เวลาตอนแรกๆนี่ก็ว่าบอกได้เพิ่นนะบอกดีเออพักหลังนี่เฮ็ดหยังก็บ่บอกเพิ่นนะ อืม
อืม
ว่ายายเครียดบ่เพิ่นนะบ่บ่ได้เครียดแต่น้อยใจเพิ่นว่านี่นะ
อืม
เออแต่น้อยใจ ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าแต่เป็นญาติธรรมเป็นหยัง ผู้จำศีลอยู่ในนี่สองตายายเพิ่นว่า
ค่ะ
บอกฝากบอกเพิ่นเด้อให้บอกให้บอกยายแน่บอกยายตายายแน่เออจะได้ซอยมึงซอยแย่งเพิ่นว่า
อืม
บอกอีสาน
จ้ะ
ผมก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรเนาะก็พอตื่นขึ้นมาก็จำความฝันปกติจำไม่ได้นะ
จ้ะ
เออโอ้คืนนั้น จำได้ ว่าจะบอกว่าจะบอกพระอาจารย์ หลงทำนู่นทำนี่ อีก็ว่าไอ้เราก็คิดพออยู่ได้แล้วตายายเนาะฝันเนาะฝันว่าตายายว่าจะเล่าความฝันให้ฟังแต่ไปเล่าให้ลุงกำนันฟังลืมเล่าให้พระอาจารย์ฟัง ทีนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
เหมือนกับฝันปกติวันที่สอง
อ๋อ
คืนคืนที่ที่บวงสรวง คืนที่บวงสรวงเนี่ย ฝันอีก อ้าวฝันก็ยังฝัน ฝันว่าสองตายายอีกเลยมาหายางมามองนี้มองนี้ปุ๊บก็ยางมาหาเลย เนาะหนูหนูเพิ่นน่ะ เอ้ายายยายน่ะ บอกพระอาจารย์ยังเพิ่นน่ะ ไม่บ่ได้บอกแล้วว่าจันเนาะมัวแต่วนๆก็งานอยู่
ฝันซ้ำอีกบ่เนี่ย
วันซ้ำสองคืนติด
ฝันซ้ำ เออฝันซ้ำน่ะ
มาบ่ไปบอกเลยมาอย่าบ่
บ่บ่แม่นไปบอก ถามเฮานี่นะว่าถามผมนี่ว่า ไปบอกพระอาจารย์ยังเพิ่นน่ะบ่บ่แม่นไปบอกพระอาจารย์ไปบอกย่าคู่ยัง
จนเพิ่นมาย้ำ
จ้ะ
แม่นเพิ่นมาย้ำ
อืม
ถามบ่เพิ่นว่าทางนี้ก็ว่าบ่ยังไม่บอก
อืม
ที่นี่ก็ เออเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวจะบอกให้เพิ่นว่า
ขอบคุณท่านนายพงษ์สมุทรครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมบัติเมืองเกียรติครับได้มอบของที่ระลึก
โอ้ยเพิ่นว่าเป็นหยังจะให้ผมบอกให้บอกคนอื่นก็บอกได้
ให้กับท่านนายอำเภอสนมด้วยนะ
ว่าทางนี้ว่าสนิทกับยาคู่ เคยหยังแต่ก่อนอยู่นำกันเออ
อื ม จ้ะ ค่ะ
ครับตอนนี้
อยู่นำกัน มีหยังกับมีหยังกับ
ศิษยานุศิษย์วัดป่าพนมสาธารามของด้วยให้กับท่านอำเภอ
บอกกันได้เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าให้ ไอ้ตัวนี้แหละให้ทั้งผมนี่เนี่ยไปบอกยาคู่เออ
มอบให้กับทางนายกเทศมนตรีตำบลแก ครับท่านพานุวัฒน์พยา
ผมก็อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ วันหลังมาเออแม่นตื่นขึ้นมาเอ๊ะแปลกเลยเว้ยเริ่มแปลก
ครับเชิญท่าน พานุวัฒน์บุญ
อืม
เริ่มแปลกได้บัดนี้ไปบอกให้ลุงกำนันฟัง
ครับ เรียนเชิญตัวแทนของท่านสสพานุวัฒน์เจริญผลครับนายอำเภอสนมครับ
ลุงกำนันเออว่ามันแปลกอีหลีเลยมันแปลกอีหลีเลยมัน ฝัน
รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสนมครับ
ฝันเรื่องเดียวๆสอง แบบ
สองคืน
รับมอบของ
สองคืนติด
แต่ฝันเป็นเรื่องเดียว
แมนเป็น
คืนนี้ก็ฝันก็แบบนึง
คนคนละเรื่องแต่ว่าตายายนี่นะสอง
ต่อ
ตายาย
ตายาย
เรื่องเดียวก็ต่อกัน
มาคือเก่า
บัดนี้ผมผมเดินไป
ครับและตัวแทนของท่านตัวแทนประชาอำเภอของท่านก็มีปัจจัยที่มามอบให้กับ
เดินไปเดินไปอยู่ไปหาไปตามลุงกำนันอยู่หมองบุญไปเห็น
ทางวัดป่าพนมสาราม
ศาลตายาย
อืม
เป็นต่อเนื่องเลยครับนำโดย
เอา ว่าสันดอก เอาอยู่นี่ว่าศาลตายายตัวนี้วะ
นางวันเพ็ญเจริญผลครับรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสนมพร้อมด้วยทีมงานกิ่งกาชาดอำเภอสนม
ว่าให้ ให้ให้ลุงกำนันเป็นหยังวะ อุ้ยคนลุกคนละดอกเฮ้ย ฝันเห็นสองตายายสงสัยสิตายายนี่แหละที่เพิ่นบอก
ท่านท่านก็ถวายท่าน
จ้ะ
ท่านท่านถือด้วยนะครับ
ก็เลยว่าให้ ลุงกำนันจุดธูปบอกเพิ่นแหน่
ก็ถวายด้านหน้า
ว่าสิไปบอกย่าคู่
พระเดชพระคุณเจ้าพระครูเป็นที่พนมนะครับ
พิธีกรรมหยังกัน สาวสวยเนาะ
จ้ะ
เลยลืมไปเลยแม่
ศาลตายายอยู่หม้องใด
พร้อมด้วยทีมงานกิ่งกาชาดอำเภอสนมครับ
อยู่อยู่พุ่นว่าอยู่อยู่หมอง ฟังทวิตออกอ่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน
เมียนบ่ไอ้บ่บ่ก่อนถึงสระยางกับไปที่ถึงเลยเห็นเลย
รองนายกกิ่งกาชาดท่านให้มาในพิธีภารกิจ
บ่ฮู้ว่าศาลตายายมี
นี่บ้านเลขที่ว่าจ้ะศาลตายายน่ะ
ท่านรองนายกกิ่งกาชาดพร้อมด้วยตัวแทนของ
บ่ นะมีอยู่มีอยู่ แต่บ่ฮู้ว่า
ท่านสสประกามาศเจริญธรรมครับสมาชิกสภา
มีหยังที่มึงเจ้าไปถ่ายเบิ่งก็ได้ว่า
อืม
เออทีนี้
ผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรเขตสาม
พอหลัง หลังหลังเสร็จงาน
ขอบพระคุณครับ
หลังเสร็จงานก็ถามผมนะเอ๊ะเฮาสิไปบอกกับพระครูดีบ่นอ บอกพระครูดีบ่แต่มางานเสร็จแล้วได้
ถ้าในส่วนของยอดการบริจาคและก็ยอด
บ่บอกดอกแต่บอกกับทายก
บูชาธรรมบูชาธรรม
เออไปบอกไปคุยเบิ่งก็ดีคือกันได้มันฝันแปลกได้
สรุปยอดได้แล้ว
อืม
ก็เลยก็เลยไปบอกยาครู
ก็ นำมาเลยนะครับจะได้แจ้งกับพี่น้องได้รับทราบ
เนาะ บอกพระอาจารย์ ไปบอกพระอาจารย์
ถ้าอันนี้เสร็จก็
ผมสิเว้าหยังให้ฟังเล่าความฝันให้ฟังแต่อาจารย์สิเชื่อบ่เชื่อก็บ่ฮู้
ทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันครับ หลังจากนั้นพระคุณเจ้าท่านก็จะได้ทำภารกิจฉันภัตตาหาร
ผมนี่บ่ฮู้ว่าแต่ก่อนเนี่ย
เพลเป็นลำดับต่อไป
สองตายายอยู่ทุ่งนาแต่อัญเชิญมาผมบอกว่า
ทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันครับ
ผมฝันครั้งแรกเล่าไว้เล่าไว้เนาะว่าเอาบ่นว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เอาบ่นว่า
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
โยมพี่ฝันแบบนี้ติแม่น มันแม่นบ่อาจารย์
มิ สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
แม่นเพิ่นว่า ตั้งแต่มาใหม่ๆบอกอยู่
โอ
ธัม้มัง
บอก
อีหลี
นามาสา
ดีแต่
อืม
มิ
พักหลังมานี่ยอมรับว่า
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
บ่บอก โอ้โหเอาคนบ่ครบเพราะกับคนลุกยาวๆ
สังฆังนามา
โอ้ยพระอาจารย์คือจังหลงไปได้ว่าจังซั่นดอกคือจังเฮ็ดจังซี่
มิ ครับเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้กราบลาพระ
อืม
คือยังบ่บอกให้โยมไปบอกก็ได้
รัตนตรัย และกราบลาองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
บอกฝากโยมไปบอกแน่หยังแน่ก็ได้เอาของเอาหน้าไปให้แม่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้
ครับกราบเรียนเชิญพระคุณเจ้าได้ทำภารกิจครับที่
บ่ได้แต่ง
ชานทางด้านทิศ
บ่ได้เออ
บ่ได้
เหนือ
บ่ได้แต่งบ่ได้
บอกบ่ได้แต่ง
ครับ
บอก อืมเพิ่นบ่ได้ แล้วเพิ่นบ่ได้หายดอกแค่น้อยใจเพิ่นบอกว่าน้อยใจ
พี่น้องอย่าเพิ่งลุกนะครับ เรายังมีทีม
ค่ะ
ไปเชิญเขามาแต่
งานสวชัยยะบ้าน หมูงวงที่จะมาส่งของให้กับพี่
แรกๆก็ดูดีเนาะ
จ้ะ
น้องได้รับฟัง
พักหลังมาก็ลืมแต่บัดนี้คนเฮาไปจังซี่เองเนาะ
แม่น ค่ะ
เออ
เมนวัดศรีสว่างโคกสะอาดครับท่มาถือ
นั่นแหละ ว่านี่ วันนี้เพิ่นว่าเออเออเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิบอกแต่มื้อนี้พระอาจารย์บ่ได้บอกเพราะว่าเมื่อคืนผมฝัน
ถือผ้าไตรและก็กระเช้านะครับสามเณรวัดแสง
เมื่อคืนฝันสดๆนี่นะ
แม่นผมบ่ได้หรอกบอกให้อาจารย์ฟัง
สว่างก็บาทครับ
อืม
แต่ผมบอกได้เลย บ่แม่นเพิ่นบ่ได้บอก
พี่น้องอย่าเพิ่งลุกนะครับให้พระคุณเจ้าท่าน
เชื่อบ่เดี๋ยวไปถามว่าอีหลีก็ได้
อืม
ว่าได้ไปบอกกล่าวบ่
ไปที่หอฉันก่อนนะครับ
โดยตนเอง
ทีมงานสรพัญญาครับจากบ้านหนองบัวครับเรียนเชิญ
แต่เบิ่ง ผมฝันได้เมื่อคืนนี่
อืม
ครับ
อ่าฝันเมื่อคืนอีกอ่ะ
เอากรหนึ่งกร
อืม
ตายายผมหูทันทีว่าสิไปให้เขาจุดธูปว่าสิ
เจ็ด
มันม่วนอยู่อยู่
ยอดปัจจัยที่พี่น้องร่วมในการบริจาคและก็บาทบูชาธรรม
แล้วบ่ไปหยังเดี๋ยวค่อยไปบอกกล่าวทีหลัง ว่าซั่น สิถามว่าพระอาจารย์ลืมลืมตายายบ่
ณวัดป่าธรรมวงศารามสิบเจ็ดกันยายน
เออมึงเจ้าลองไปถามมึงสดๆมึงเด้ออันนี้บ่ได้บ่ได้เตรียมกันไหน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ลองถามว่าพระอาจารย์ลืมบ่
ปัจจัยที่ได้ทั้งหมด
เพิ่นสิตอบว่าจังได
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม จะไป ส่องเอาตัวเลขเอา
อยู่ใน
เจ็ด
แล้วก็
ศาล
บาทอนุโมทนาสาธุ
ศาล อาจสิ
มีอยู่เนาะ
พร้อมกันครับ
พาไปกัน มีอยู่แต่ว่าผมบ่ได้สังเกต
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ด
เดี๋ยวพาลูกกำนันไปก็ได้
อยู่หม้องใดเนาะศาลบัดนี้เนาะ
ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทครับ
ทีนี้ บ่บ่บ่ไกล
ในการร่วมถวายมหาสังฆทานและการลงอุโบสถ
ที่นี่ นี่ก็ไอ้ คืนก่อนๆน่ะแต่ว่าแต่ว่าบอกพระอาจารย์ไปแล้ว
สามัคคีคณะสงฆ์อำเภอสโหประจำปี
พระอาจารย์ก็ได้
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาทิเชิญทีมงานสรพัญญาบ้านหนองบัวครับ
วันก่อนผมฝันเห็นตายาย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจะมาเข้าฝันผมดูแท้ เฮ้ยผมมาวัดบ่อยบ่ว่าซั่นดอกฝันว่าจังได
ในช่วงเวลาที่ พี่น้องร่วมกันรับประทานอาหารก็
เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปอยู่ข้างหน้า
ฟังบรรเลง
กูบ่อยากอยู่ข้าง
โอ้
บ่มีไผแนม
สรพัญญาครับประกอบไปด้วย
เพราะว่าขันมาคนจะได้เห็น
เออ
แม่นอันนี้
จากนั้นก็
เพิ่นว่า
อยู่ทางหลังเรานี่
เป็นการไหว้
เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากอยู่ข้างหน้า
รำถวาย
อยากอยู่มาอยู่ข้างหน้า ไผมาไผมาไผมาไผเข้าสิได้เบิ่งได้
วังนาคานะครับเพราะว่าทีมงานที่มารำ
จ้ะ
สิซอยอยู่ซอย
ถวาย ที่บวงสรวงที่วัง
แยมได้เพิ่นว่า
จ้ะ
นาคาช่วงเช้ายังไม่หมดนะครับอีกหลายคณะ
เลยถามพระอาจารย์ฝันบ่จังซั่นบ่ ถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่นก็คงสิอยากอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ก็จะเป็นการรำบวงสรวงในช่วง ที่พระคุณเจ้าทำภารกิจต่อเลยนะครับ
พระอาจารย์เพิ่นก็รับปากว่าเออถ้าเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิลอง
ง่าย
อ่ะเชิญเลยครับทีมงานสรพัญญาครับ
สิย้าย สิย้ายเพิ่น มาอยู่ที่ด้านหน้า
ค่ะ
อืมก็เป็นไปได้เนาะ ความฝันแปลกๆเลย
แม่นแล้วย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ
อืม เออนั่นแหละแต่ปกติบ่ค่อยฝันจำจำแล้วบ่ค่อยฝันหรอก แต่เรื่องเรื่องของตายายเนี่ย เอ๊ะบ่ยังแปลกอยู่ผมถามพระครูว่า
ยอดนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเลขท้ายครับ
น่าเพิ่นคือยังมาบอกแต่ผมแต่คือพระอาจารย์คือจะบอกเข้าฝันบอกมีฝันถึงบ่บ่เลย ฮะ
ทีมงานสรพัญญาจาก
บัดนี้ บัดนี้เมื่อคืนก็เข้าฝันอีกสดๆร้อนๆอีก
บ้านนาดีครับนะครับหนึ่ง
แม่นแม่น
เจ็ดแปดเจ็ด
รางวัล
เจ็ดแปดเจ็ด
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากท่านพระครูสงการครับเรียนเชิญครับตัวแทนครับ
ว่าสิว่าสิว่าสิ ว่าจะบอกอาจารย์บอกพระอาจารย์นั่นแหละว่า ได้ไปบอกกล่าวเพิ่นบ่มื้อนี้เฉพาะมื้อนี้นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันคือฝัน
ค่ะเมื่อคืนฝันสด
ฝัน ฝัน แล้วตายายถ้าฝันตายายนี่
พี่น้องนั่ง ตรงนี้ก่อนนะครับจะมีพวกกับข้าวพวกข้าวกล่องนะ
เกี่ยวข้องกับใด เกี่ยวกับพระอาจารย์
ๆอืม
ครับมาให้บริการพี่น้องนะครับพี่น้องกำลังเสิร์ฟอยู่นะครับ
อืมพระอาจารย์ มันเหมือนจะเป็นจริงเดี๋ยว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 หูกันว่า
ทีมงานสารพัด
แกได้ไปบอกกล่าวบ่
ครูครับมา
ไปเบิ่งตัวเลข
ค่ะเดี๋ยว
ห้าห้าหนึ่งห้าสองอย่างห้าสอง
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสอง
อืม
ห้าหนึ่งห้าสองตรงกับเลขธูป
อ๋อเอาสิเอา เอาตัวเลข
จ้ากะกะเดี๋ยว
เอออ่า
เอฟ ซี ถามว่าคนฝันน่ะอายุเท่าใดเอฟ
อายุห้าหนึ่งเนาะห้าหนึ่งย่างห้าสอง
ซี สิถาม
หาหนึ่งอย่างหาสองตัวล่านี่หาสอง
อืมตุลาห้าสอง
ตุลานี่ห้าสอง
อ๋อตรงกันกับเลขธูป
ห้าหนึ่ง เอาตัวกันเลขถูกเออหาเนี่ยก็หาศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง
เออตัดศูนย์ออกมันหาหนึ่ง
จ้า
เออเนาะ
เลขธูปที่จุดเมื่อเช้าเลย
เออ
<laughs> ผู้เจ้านี่เฮ็ดแถมเข่ากันดีเนาะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
จ้าก็เดี๋ยว เอฟ ซีถามเนาะก็ว่าจะคือบ่ถามอายุคนฝัน
เออ อ๋อ
ห้าหนึ่งห้าสอง
พร้อมจังซี้นะ
อ๋อ
นะคะ
ค่ะเอฟ
เออเออ
ซีมักถาม
เลขธูปห้าศูนย์หนึ่งนะคะ
แม่นมักมักถามอายุมันว่า
รอเนาะทำพิธีนะครับ
จ้า
อายุคนฝันเท่าใด
ย้ายศาลมาที่หน้าวัดเนาะ
จ้า
อืม
แล้วก็จั่งถ้าเอาอั่น
เพราะว่าตากับยายเพิ่นมาเข้าฝันอาจารย์สมศักดิ์เนาะ
เลขศาลที่ยะเลขที่ศาลอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นค่อยๆไปเอาเลขที่
คันมี
เพิ่นก็
ศาลเดี๋ยวจิพาไป
จ้า
มาที่วัดบ่อยเนาะ
อายุคนฝันร้อยห้า
ก็สนิทกับ
ร้อยห้าเออร้อยห้า
ร้อยห้าก็หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
เออ
ห้าศูนย์หนึ่งเนาะ
ร้อยห้า
ร้อยห้า
เลขทูป
ร้อยห้าปี
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มันตรงกันเนาะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ยอด
เออ ยอด
ยอดอีหยังก็
เจ็ด
เลขท้ายมันเจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดโอ้ยทะเบียนรถ
อ่าสี่
เจ็ด
ข่อย
สองแสนเท่าไหร่นะสองแสนกว่าแต่ว่าท้ายมัน
แปดเจ็ด
ยอดกฐิน
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
บ่แม่นยอดกฐิน
ยอดยอดอันนั้น
ยอดทำบุญ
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 ยอดบริจาคทำบุญถวายพระ
เนาะ
อ่าถวายถวายสังฆทานเอาบ่แม่น
งานเพศแม่นบ่
มหา ฮะ แม่นมหา
ออกเพศแม่นบ่
มหาเนี่ยก็ มหาสังฆทานเออมหาสังฆทาน
ยอดมหาสังฆทานเนาะ
แปดเจ็ดแปดเนาะ
แปดเจ็ดแปดยอดมัน
แปดเจ็ด
ยอด
แปดเจ็ด
แปดเด้อ
เด้อติเนาะ
เจ็ดแปด
ได้ยินเขาเจ้า
แปดเจ็ดแปด
อืม
ประกาศ
นะคะ
ประกาศบอกอยู่
เด็กทำบุญเด็กทำบุญมหา
ค่ะ
มหาทำบุญ ยังไม่ทันออกเลยเนาะ
เท่าใดเนาะ
ย่างย่าง
หนึ่งหนึ่งสี่ไง
เอ้ย
หนึ่งหนึ่งสี่บ่
แม่น
ออกตอนนั้นนี้
มึงสิออกมือนี้อีกมันบ่ออกตรงๆมันออกรถแล้ว
ออก ออกโดน ออกโดนเติบแล้ว
เออแต่ว่าแต่แต่ของวัดตั้งแต่บวงสรวงใหญ่มาจำได้บ่ เลขเลขทูปนี่ก็ออกเลขผูกเนี่ยก็
เลขผูกคอตะแขนก็ออก
เอ่อผูกคอต่อแขนก็ออก
อันดับแรกเนี่ยผูกผูกแขนออกก่อน
เออผูกแขนออกก่อน
แล้วก็มาเลข
บันก็มา
เลขทูป
เลขทูปเลขทูปบวงสรวงแล้วก็มาเลขเนี่ยก็
เลข อันจับ
อัน
อายุอายุ
อันนั้นนี่
บ่แม่นบ่แม่น
อ๋อเลขที่เขียนมองหดน้ำสง
เลขเขียนเออหดสง
หดสง
เออเลขหดสง
ผสมก็ออก
มาก็มาเลข เลขนั้นก็ จำบ่ได้ล่ะมันหาหกงวดเจ็ดงวดติด
แมนเออ
เจ็ดงวดติดอ่ะ
บัดบัดนี้มา
ออกไล่ๆกันเลยแหละ
ออกรายติดต่อกันเลยได้
บัดนี้มาออกอายุของพระครูเนาะ
แมนก่อนเออ
สองหนึ่งช่วงนั้น
ก่อนบวงสรวงออกทะเบียนรถ
ทีหลัง ค่ะ
ของพระคู่ย่าคู่เมขาวบนได้ก็ละหาสิบบาท
อ๋อก็เลยโอเค
ได้อาบาทสิบบาทก็เดียว
อืม
เลขเลขทะเบียนรถย่าคู่
ค่ะ
เออ
อันนี้พระอาจารย์
นั่นแหละ
เราก็กำลังตามอาจารย์ศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์นะคะไปดูที่ศาลนะคะ ที่มาเข้าฝันสองคืนติดนะคะทุกท่าน
บ้านเลขที่
เพราะเขาว่ามีบ้านเลขที่อยู่ไม่รู้มีตรงไหนตายายเออผมก็ไม่รู้
มาดูบ้านเลขที่ศาลตายายนะคะ
บ้านเลขที่ก่อนเนาะ
ไหนบ้านเลขที่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ขออนุญาตเด้อตายาย
ต้องถามประจำนั่น
อืม
ต้องให้ถามประจำศาลศาลนี่คือศาลเนี่ย ที่วัดเขาตั้งวัดเนาะ ผมก็เพิ่งรู้กันจากพระอาจารย์หลังจากที่ฝันน่ะ
ครับ
บอกว่า ศาลเนี่ย ไม่เดิมทีไม่มี ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยไปไปเชิญที่ภูมิ ภูมิเจ้าที่หมู่บ้าน มาไว้ที่นี่ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ผมฝันเสร็จพระอาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
เปิดไปตอนแรกคือที่เหมือนกับว่าตอนแรกที่มาอยู่เนี่ยพระอาจารย์มีอะไร ก็จะมาบอก แต่ว่าหลังๆมาท่านอาจจะหลงหรือลืมเนาะ
ครับ
จ้ะ
เพราะงานงานเยอะ
งานเยอะค่ะ
เอองานกิจงานอะไรมันเยอะอย่างเงี้ยเวลาทำงานก็เลยไม่มี ไม่ไม่ได้บอกเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำให้ตายายเนี่ยน้อยใจเออก็เลยแทนที่จะไปเข้าฝันคนอื่นทำไมไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเข้าฝันผม ตอนแรกครั้งแรกนี่คือไม่เท่าไหร่นะปกติเราไม่ต้องคิดหรอกถ้าเป็นใครก็ต้องคิดแหละใช่ไหมสองครั้งติดน่ะไอ้คนเดิมๆทำไมต้องมาบอกเรา
ค่ะ
อืมนั่นแหละ นี่ล่าสุดก็เคยฝันเหมือนกัน
เลขที่สามนี่นะคะเนี่ย
เลขที่สามไม่รู้
ไม่เห็นเนาะ
ไม่ไม่มี
นั่นไง
ไหน
ห้าแปด
เขา
ห้าแปดสี่ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู
อืม
อ๋อ ใช่ใช่มีลางๆสามแปดสี่
อ๋อ ลางๆค่ะ ห้า
สามแปด
อ
หรือสามสามแปด
สี่
๋อ
สี่
สามแปด
สามแปดสี่
สี่เออใช่ใช่
โดน
ตาดีเนาะ
นี่
โอ้พี่มณีตาดีมาก
เออ เห็นเขาบอกเออเขามาทาสีทาสีทับใช่ไหม
สีทับ จ้ะ
เออผมก็รู้ไม่รู้ว่าเออ
สามแปดสี่บ้านเลขที่สาม
มีเมจิกไหม
แมนแมนสาม
เมจิกเขียนเขียนเติมเลย
มีมีเมจิกแล้วสามแปดสี่
นี่อยู่จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขียนให้ชัดๆขึ้นนะครับทุกคน
แมน
สามแปดสี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมจิกเขียนเนาะแต่นั่นแหละตรงนั้นเลยโอ้โห
โอ้ สาม
หาจนได้น่ะ
ไหนไหนแปด
เลขที่อ่ะ
นี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะเนี่ย
จ้าใช่
สี่ตามเขาเลยนะเนี่ยเลขสี่พ่อเลขสี่เอ้า
จ้า ทับทับที่เขา
สี่ตามเขา
ทับที่เขาเขียนอ่ะเนาะ
ทับตัวเก่า ไหนทับตัวไหน
จ้านั่นแหละตรงนั้นแหละเพราะว่าของเขามันลางๆ
อ๋อ
แต่นี่เราเอาเมจิกเขียนให้มันชัดขึ้น
เขียนเขียนทับครับทับจากตัวเลขเขา
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมเขียนให้ชัดขึ้นนะคะ
ผม ผมผมก็รู้ว่าเพิ่งรู้แหละ เอ่อคนในบ้านเขาบอกว่าศาลนี่มีเลขอยู่
อืม
ผมก็จริงๆแล้วผมเพิ่งมามาครั้งนี้ครั้งที่สอง มาครั้งที่สองนะตรงนี้ตรงจุดนี้ครั้งแรกที่ที่ผมฝันแล้วก็มาตามลูกกำนันแล้วก็มองเห็นศาลเอ้าผมถึงบอกว่าเอ๊ะศาลตายายนี่ เออผมเลยเอะใจอ๋อน่าจะเป็นน่าจะเป็นตายายที่นี่ ทีนี้ก็เลย แล้วก็ถามชาวบ้านว่าไอ้ศาลตายายเขามีบ้านเลขที่อยู่ไหนเขาว่า น่าจะออก สามแปดสี่ เออเนาะจะได้รู้
ทีนี้ก็เดี๋ยวจะทำการย้ายไปด้านหน้าใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ว่าจะย้ายตอนผมเล่าความฝัน ให้ท่านพระอาจารย์ฟังและอีกตอนแรกก็คือไม่กล้าจะเล่า
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ผมปรึกษาในนี้ความเชื่อและความฝันได้เนี่ย
ครับ
ตายายบอกว่า มาเข้าฝันว่า เอ่อท่านมาอยู่เนี่ยไม่มีใครดูแล แล้วไปอยู่ข้างหลังไม่รู้จะคุยกับใคร
ครับ
จริงๆเขาอยากไปอยู่ด้านหน้า
ครับ
อยากอยู่ด้านหน้าอยากมองอยากดูแลสถานที่ให้ เวลาใครเข้าไปเข้ามา จะได้รู้แกก็จะได้รู้
ครับ
ก็เหมือนกับคนแก่นั่นแหละเหมือนว่าถ้าอยู่คนเดียวสองตายายไม่มีคนเออจะเหงาอย่างเงี้ยใช่ไหมผีสางก็เหมือนกันละมั้ง
จะเหงาเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่านหน้าตา
<laughs> เนาะ
สิ่งสิ่งที่เรามองไม่
เป็นยังไงตอนเข้าฝัน
ฮะ
เห็นเนาะ
เป็นคนแก่
เอ่อ คนแก่อายุไม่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 แก่มากนะ เดินเดินเดินเหินเดินแบบ ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบประมาณนี้เดินได้สะดวกอยู่
อ๋อท่านเดินได้สะดวก
เดินได้สะดวก
แต่ท่านจะใส่ชุดขาว
ใช่ถ้าใส่ชุดขาวตอนในความฝันเนี่ยผมก็นึกว่าเออเป็น เป็น คนที่อยู่ที่วัด ที่มาจำศีล ช่วยเหลืองานที่วัด
ครับ
แต่ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่แล้ว ผมก็ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่แกบอกอยู่หลังเนี่ยผมก็ไม่รู้คือไอ้ตรง คือชี้มาตรงนี้นะ
ครับ
ชี้มาตรงนี้คือตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นศาลพระศาลตายายก็จริงแต่ตรงที่เราเห็นใช่ไหมจะเป็น แม่ขาวแก่พักอาศัยอยู่ที่เราเดินผ่านมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยสามแปดสี่ ถือว่าสวยนะ
ไม่มีใครเหมือน
สวยค่ะสวย
สวยครับสวย
ไม่มีใครเหมือนแล้วมีเมืองไทยน่าจะไม่เหมือน
ไม่เหมือนใคร
อ่า
น่าจะ
ลองดูเผื่อใครชอบเนาะ
มันจะเป็นเลขแตกต่างแต่ว่าดูให้ดีนะสามมันจะห่างเลย
ครับ
สามห่าง
สามจะห่างแต่แปดเนี่ยผมเขียนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เขียนรอยเดิม
ผมเขียนรอยเดิมนะ
รอยเดิม
ค่ะ
ไม่รู้จะมีทับหรือเปล่าอะไรแต่ทับหนึ่งไม่น่าจะใช่หรอก
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
เนาะไม่มีเนาะ
มีแต่รอยแบบนี้เลย
จ้ะไม่มี
อืมแต่ทำไมเขาเขียนสามห่างอย่างเลย
ประมาณนี้
สามแปดสามสี่อย่างเงี้ย
อ่ะโอเคยังไงก็
ค่ะก็ตัดดึงเอาเนาะ
ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
มากครับ
นี่แอร์ก็
สมศักดิ์มากๆครับผม
โอเคครับ
ลองไปตัด
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ดูนะคะ
ค่ะจ้า
ขอบคุณมากครับ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เอาเรือ
มีโชค
ขอบคุณ
รวยเฮง
ลาภกัน
ค่ะ
เด้อทุกช่อง
ทุกคนนะ
สาธุค่ะ
จ้า
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ค่ะ
ขอให้ตัวเลขที่ท่านซื้อตัวเลขที่ท่านลงเอาไว้จิ้มตัวไหนขอให้มีโชคในงวดวันที่
หนึ่ง
หนึ่งตุลาคมนี้ขอบคุณครับ
หนึ่งตุลา
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ